สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ dji spark หลังจากได้ dji spark มา ทำการชาร์จแบตเตอรี่ dji spark ให้เต็มก่อน แล้วก็ใส่แบตเข้าไปเปิดเครื่องครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ที่ด้านหลัง dji spark ครับ กดด้านหลังครับ 2 ที 1 2 ทีที่ 2 กดแช่ไว้จนกว่าเครื่องจะติด หลังจากนั้นให้ไปที่โทรศัพท์มือถือครับ เปิดสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็รอ Wi-Fi ของ dji spark ครับ กดเข้าไปที่คำว่า Spark แล้วก็กด Connect วิธีสังเกตรหัสของ dji spark คือจะอยู่ด้านหลังเครื่องครับ ต้องแกะแบตเตอรี่ออกมาก่อน หรือว่าจะอยู่ที่กล่องตัวใส่ dji spark หลังจากที่เข้ามา ต่อ Wi-Fi กับ dji spark เสร็จแล้วเข้าแอป DJI Go 4 หน้าจอนี้จะเป็นจอแรกครับ กดคำว่า Go Fly หลังจากกด Go Fly แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือให้ ทำให้ Gesture Mode ใช้งานได้ครับ โดยทำการกดที่ด้านบนขวาครับ ที่เป็นจุด 3 อัน แล้วก็กดไปที่รูปเซนเซอร์ครับ เมนูอันที่ 2 จากนั้นลากลงมาด้านล่างครับ จะเห็นคำว่า Enable Advanced Gesture Control ให้กดเปิดครับ สีเขียว อันนี้ก็คือใช้งานได้แล้ว พร้อมใช้งานครับ ก่อนทำการเล่น dji spark ต้องทำการต่อ Wi-Fi เข้ากับตัวเครื่องบินก่อนนะครับ แล้วก็ ที่ตัวด้านบนหน้าจอครับ รูปดาวเทียมครับ ต้องรอให้ดาวเทียมขึ้นอย่างน้อย 8 ดวง
The home point has been updated.
วิธีสังเกตก็คือ
Please check it on the map.
ที่ไฟด้านหลังของ Spark ครับ ก่อนเล่นให้เป็นไฟสีเขียวกระพริบก่อนทำการเล่น หลังจากที่เป็นไฟสีเขียวแล้ว ก็ให้ทำการกางใบพัด 4 ใบออกมาครับ เมื่อทำการกางใบพัดเสร็จแล้วให้เอา Spark ไว้ที่มือ นิ้วชี้กดที่ปุ่มด้านหลัง 2 ครั้งครับ เพื่อให้ Spark ทำการจดจำใบหน้า หลังจากที่ทำการจดจำใบหน้าเรียบร้อยแล้ว ไฟด้านหน้าของ dji spark จะเป็นสีเขียวครับ เมื่อปล่อยมือ dji spark ก็จะลอยนิ่งๆอยู่ด้านหน้า หลังจากที่ dji spark ลอยนิ่งๆอยู่ด้านหน้าแล้ว ตอนนี้ก็มีมือถือบังคับได้ในกรณีที่เกิดเราใช้ gesture เราไม่สามารถบังคับได้ หลังจากนั้น จะเล่น gesture mode ของตัว Spark ครับ สังเกตว่าที่ด้านหน้าของ dji spark จะเป็นไฟสีแดง ให้ทำการยกมือขึ้นมา เมื่อทำการยกมือขึ้นมาแล้ว ไฟด้านหน้าของ dji spark จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ ทีนี้ก็จะสามารถใช้โหมด Time Control ควบคุมให้ไปด้านหน้า ด้านหลังซ้ายและขวาได้ โดยการโยกมือ ขึ้นแล้วก็ลง เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ทำการเอามือลงครับ ไว้ที่ด้านข้างของลำตัว เพื่อรอรับคำสั่งใหม่ ถ้าเกิดว่าอยากให้ Spark ถอยหลังก็แค่ยกมือขึ้นมา แล้วก็โบกมือครับ เมื่อ dji Spark ถอยหลังแล้ว ถ้าต้องการให้เครื่องบินกลับมาที่เดิมให้ทำการชูสองมือครับ ชูสองมือขึ้นแล้วเครื่องบินจะบินค่อยๆบินกลับลงมาที่เดิม หลังจากที่บินกลับมาด้านหน้าแล้ว ถ้าต้องการบินเครื่องบินลง ให้ทำการเอามือไปช้อนไว้ที่ใต้ของ dji Spark แล้วก็รอ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้น โดยการใช้ Palm Control ของ dji Spark